สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะทำนายการงานการเงินความรักของคนทั้ง 12 ราศีนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะและในหลักการดูนะคะก็ดูเลยค่ะว่าคุณเกิดราศีไหนเกิดเดือนอะไรคุณก็เป็นคนราศีนั้นๆนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราจนถึงวันที่ 31 มกราจัดเป็นราศีมังกรค่ะเพราะฉะนั้นคุณเกิดเดือนอะไรให้ดูราศีนั้นถือว่าเป็นราศีที่คุณเกิดนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะประจำเดือนตุลาคม 2559 ลูกแก้วของไทโทนัสเกิดขึ้นไทโทนัสคือเทพแห่งความอมตะนะคะเป็นชายชราที่เมื่อก่อนเป็นชายหนุ่มที่รูปงามมากแต่ออโรราเนี่ยคือขอพรให้ไม่มีวันตายก็เลยกลายเป็นอมตะกลายเป็นคนแก่ชราที่ไม่ตายสักทีค่ะเพราะฉะนั้นไทโทนัสเกิดขึ้นในแง่ของการงานนะคะเป็นลักษณะการงานที่ทำมาเนิ่นนานแล้วอยู่ในเกณฑ์มีความมั่นคงดีแต่ในช่วงนี้นะคะอาจจะมีหลากหลายโครงการเข้ามาเป็นตัวเลือกให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะเริ่มอะไรใหม่ๆหรือไม่นะคะเลือกให้ดีๆเพราะมันมีทั้งเรื่องดีและมีทั้งเรื่องที่ทำให้คุณเสียเปรียบด้วยในแง่ของการทำงานนั่นเองนะคะคุณอาจจะได้พบปะกับเจ้านายเก่าๆก็ได้หรือลูกน้องเก่าๆก็ได้นะคะที่เคยทำงานร่วมกันแล้วห่างหายกันไปนานแต่สำหรับใครที่ค้าขายสินค้าขายของก็มีลูกค้าเก่าๆหมุนเวียนกันกลับมาอุดหนุนมาช่วยเหลือเกื้อกูลในแง่ของการงานนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเช่นไรนะคะในเรื่องของการเงินได้อัศวินถือถ้วยค่ะนะคะอัศวินถือถ้วยก็อยู่ในเกณฑ์ดีแม้จะได้อะไรแบบไม่ชงชางนักแต่ก็มีได้แบบเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของได้เงินจากค่าสินไหมหรือค่าเบี้ยประกันหรืออะไรต่างๆนะที่เรา ใช้ไปแล้วจ่ายไปแล้วแล้วก็เป็นลักษณะของเงินปันผลมาให้อะไรประมาณนี้นะคะมีเงินได้จากสิ่งเก่าๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะหรือสำหรับใครที่ทำธุรกิจบ้านเช่านะคะในช่วงเดือนนี้นะคะก็ในเกณฑ์ในเรื่องของการเงินก็มีอะไรที่มันงอกเงยเพิ่มเติมมากขึ้นก็มีคนเข้ามาเช่าบ้านมากขึ้นนั่นเองก็เลยทำให้กระแสการเงินดูแล้วไม่ติดขัดสักเท่าไหร่นะคะส่วนในแง่ของความรักนะคะได้ไพ่ The Star นะคะไพ่ The Star ในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยอาจจะดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะคะแต่ก็มีความมั่นคงและมีความอบอุ่นใจกันอยู่ลึกๆนะคะถ้าพูดถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะของการกลับไปอยู่กับเรื่องของสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะจะพาคุณไปเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มญาติพี่น้องเพื่อนฝูงซะมากกว่านะคะแล้วก็ ปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัวนี่ก็จะอาจจะลดน้อยลงไปแต่ไปให้ความสำคัญกับสังคมมากขึ้นนะคะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีไม่มีอะไรมากมายนะคะส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะคะก็สามารถที่จะมีอะไรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ได้นะคะแล้วก็เจอคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะเงียบเรียบร้อยสงบเสงี่ยมนะคะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่ต้องทำให้คุณเนี่ยคอยกระตุ้นหรือคอยที่จะ ถามไถ่อยู่ตลอดเวลานะคะเข้ามาเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่เรียบร้อยเกินเหตุนะคะไม่ค่อยแสดงออกไม่กล้าที่จะเปิดเผยความในใจเป็นอะไรที่ทำให้คุณจะต้องตามหาความจริงกันต่อไปว่าเขานั้นหรือเธอนั้นรู้สึกต่อคุณอย่างไรนั่นเองในแง่ของความรักสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ